สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินเนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 11 ตารางวา ด้านหน้าของที่ดินของเรานะคะ ติดถนนลาดยาง 2 เลนเส้นนี้เลย อยู่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนดนส4จคุดแดงนะคะ ที่ดินของเราห่างจากถนนสายหลักค่ะหมายเลข 4036 นะคะ ตามที่ดีมชี้เลย เพียง 120 เมตรเท่านั้นนะคะ ราคาขายเพียงไร่ละ 450,000 บาทค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆของที่ดินนะคะ ไฟทางส่องสว่าง อินเทอร์เน็ต น้ำประปาพร้อมเลยค่ะ อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเราเรียบร้อยแล้ว ที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย ปัจจุบันนะคะ เป็นไร่อ้อยอยู่ หน้ากว้างติดถนนลาดยาง 2 เลนเส้นนี้ค่ะ อยู่ที่ 45 เมตร ทางทิศเหนือนะคะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยม หน้ากว้างกำลังดีเลยค่ะ ส่วนด้านข้างของที่ดินนะคะ ก็ติดกับรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านฝั่งรั้วลวดหนามก็ปลูกเห็ดฟางเห็ดนางฟ้ากันนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือแล้วก็บริเวณรอบๆ ก็มีไร่อ้อยบ้าง แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านค่ะ ตรงนี้นะคะคือหลักหมุดของที่ดินค่ะ หน้ากว้างตั้งแต่ที่ดินชี้เลยนะคะ เลียบไปจนถึงรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้านเลยค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบสวยไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ 33 เมตรค่ะ ส่วนด้านท้ายของที่ดินนะคะ ก็จะติดกับรั้วของเพื่อนบ้านเช่นเดียวกัน เหมาะที่จะซื้อเก็บทำสวนทำการเกษตรขุดโคกหนองนาหรือว่าจะปล่อยเช่าที่ดินก็ได้นะคะ เพราะว่าทำเลดีใกล้ถนนสายหลัก ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยว มีรถของชาวบ้านขับผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลย ที่ดินต่ำกว่าถนนประมาณ 1 เมตรนะคะ แถวนี้มีไร่อ้อยก็จริง แต่จะไม่มีการเผาอ้อย จะมีรถจากโรงงานมาตัดอ้อยให้กับชาวบ้านค่ะ บรรยากาศดี อยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบายเลย หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงนะคะ ก็เพียง 10 กิโลเมตรค่ะ แนวของที่ดินนะคะ ก็ตั้งแต่นี้เลย แนวที่ดีมชี้เลยค่ะ ความยาวของที่ดินนะคะ อยู่ที่ 212 เมตร หน้ากว้างติดถนน 45 เมตร นี่ค่ะ บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ตลาดจอมบึงนะคะ ก็เพียง 15 กิโลเมตรค่ะ ผังที่ดินนะคะ ตามที่ดีมแนบไว้ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลย จะซื้อเก็บก็ดี หรือว่าจะปล่อยให้ชาวบ้านเช่าที่ดินก็ได้นะคะ ทำเลดี ทำเลค้าขายเลยค่ะ เป็นโฉนดนส4จขุดแดงเลย หรือว่าจากที่ดินนะคะ ห่างจากปั๊มน้ำมันเพียง 500 เมตรเท่านั้น หรือว่าวัดเขาปิ่นทอง โรงเรียนวัดเขาปิ่นทองนะคะ ก็ห่างจากที่ดินของเราเพียง 1 กิโลเมตรค่ะ จากถนนสายหลักนะคะ เข้ามายังที่ดินก็เพียง 120 เมตรเท่านั้นค่ะ การเดินทางสะดวกสบายเลยที่ดินแปลงนี้ถือว่าทำเลดีมากๆเลยนะคะ ขายเพียงไร่ละ 450,000 บาทเท่านั้น ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็ติดกับรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้าน ด้านหลังก็ติดกับรั้วเพื่อนบ้านเลย สาธารณูปโภคพร้อมเลยค่ะ หรือว่าจากที่ดินนะคะไปยัง สถานีอนามัยอยู่ปากซอยถนนสายหลักของที่ดินเราเองนะคะ เพียง 300 เมตรค่ะ หน้ากว้าง การเดินทางสะดวกสบาย ที่ดินเป็นที่ราบสวย ดินดีเลย จากที่ดินนะคะไปยังกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่เพียง 94 กิโลเมตรนะคะ หรือว่าจากที่ดินไปยังตัวอำเภอสวนผึ้งก็ประมาณ 40 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวดีมพาไปเที่ยวชมจากถนนสายหลัก 4036 นะคะ ตรงนี้เป็นสถานีอนามัยค่ะ ห่างจากที่ดินนะคะเพียง 300 เมตร แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ปั๊มน้ำมัน ร้านค้า ร้านอาหารนะคะ ห่างจากที่ดินก็เพียง 500 เมตรเท่านั้น หาของทานสะดวกสบาย อยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้านเลยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆ ถนนสายหลักเส้นนี้นะคะ 4036 สามารถขับเข้าไปยังตัวอำเภอจอมบึงก็ได้นะคะ หรือว่าไปสวนผึ้งก็ได้ หรือว่าเข้าไปยังตัวอำเภอโพธารามก็ได้ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 11 ตารางวา อยู่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ไร่ละ 450,000 บาทนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย เป็นโฉนดนส4จขุดแดงลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นด้านในของที่ดินของเรานะคะ ที่ดินต่ำกว่าถนนประมาณ 1 เมตร ด้านหน้านะคะ ฝั่งทางทิศเหนือก็จะมองเห็นวิวภูเขาปากกว้างด้วยค่ะ ทำเลดี อยู่ในแหล่งชุมชน จะขุดโคกหนองนาก็ได้นะคะ ทำสวนก็ได้ ทำการเกษตรได้ทั้งหมดเลย หน้ากว้าง 45 เมตรทางทิศเหนือนะคะ หน้ากว้างกำลังดีเลย ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยค่ะ มีเพื่อนบ้าน ด้านหน้าเสาไฟฟ้าน้ำประปา มีให้ครบสาธารณูปโภคพร้อมเลย ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ค่ะ โซนราชบุรีหรือว่า กาญจนบุรีนะคะ แปลงนี้ถือว่าทำเลดี อยู่ในแหล่งชุมชน สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมเลย แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ซื้อไว้ลงทุนก็ได้นะคะ หรือว่าจะปล่อยเช่าที่ดิน หรือว่าทำสวนทำการเกษตรได้เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ